ครับก็มาส่งงานนะครับรอบเช้าอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ ลูกค้าวิ่งมาจากลพบุรีนะครับมาติดตั้งฝาหน้าแบรนด์ ชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะ ดูนะครับดูความเงาของฝานะครับความเงาฉ่ำๆนะครับ นี่ดูนะครับ ชิ้นงานสนิทเข้ารูปนะ ผมให้ดูมุมไฟนะ ชิ้นงานสนิทเข้ารูป ติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็รับประกันหนึ่งปีนะพวกนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูความเงา ตอนนี้เทิร์นเดิมอยู่สองเก้าเก้านะ เดี๋ยวให้ดูรถนะครับรถจะเป็นสีขาวนะครับเทิร์นเดิมสีขาวนะต้องบอกก่อนนะครับสีขาวสีเดิมโรงงานไม่ผ่านการทำสีนะครับ สองเก้าเก้าหล่อๆกันไปเลย โอเคนะครับส่งงานครับขอบคุณครับ